สั่งให้ทหารออกตามหาไม่ทั่ว มาอย่างนี้ได้ไปไหนได้ไม่ไกลเนี่ยแยกย้ายกันไป
นพดลตอนนี้นพดลถูกปลดปล่อยไปแล้วครับ มาครับโอ้โหเสียงนกหวีดมาแล้วครับ
ไอ้หนุ่ม นึกดูว่า ว่าจะหนีออกจากผืนแผ่นดินของกูได้ มึงต้องตายอยู่ที่นี่ด้วยฆ่าไม่ได้
ฆ่ามัน โอ้ตัวยังควายเลยสู้เขาไม่ได้ เลี้ยงไว้ทำไมเนี่ย
ลง
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
หนีไป
เฮ้ย นี่พวกมึงเป็นใครกันวะ
เรานามว่าแก้วฟ้า เป็นราชบุตรของเสด็จพ่อแสงสุริยา
ไอหมาลอกกัน
การมาครั้งนี้ต้องการมาช่วยนพดลและที่สำคัญ ต้องการตัวสมิงเลิศฟ้าที่มันฆ่าพ่อเราตายส่งตัวมา
ต้องการน้องชายของเราอย่างนั้นเหรออย่าฝันไปเลยอยากจะได้ก็เอาความตายเข้ามาแลก
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
โอ้โห
ยับเลย
พระองค์ระวังตัวพระยะค่ะ
โอ๊ย ก่อน
กูอยู่ที่นู่นก็ดีอยู่แล้ว
นั่งลง
เอาสิ
นั่งสิ
จะช้าทำไมเรา
นั่งลง
อาวุธอยู่ในมือของท่าน ตัดหัวเขาเลย
อย่าท้านะ
อย่าท้ามันพระยะค่ะพระองค์ท่าน กระเทือนถึงหม่อมฉัน
ปาก เจ้าเนี่ยนะ สายเลือดของกษัตริย์แสงสุริยา
ไม่มีน้ำยา
ทั้งน่าเสียดายนะ องค์กษัตริย์แสงสุริยานั้น มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งสิบสองปันนา เป็นกษัตริย์ยอดนักรบ ยากที่จะหาผู้ใดเทียบเคียง แต่ราชบุตรของเขา กลับมีฝีไม้ลายมือไม่ผิดกับทหารปลายแถว
ปลายแถว
ไอ้หนุ่ม นึกยังไงวะ ถึงได้ดิ้นรนเอาชีวิตมาตายถึงที่นี่
ถามมันตอบสิ
ตอบมันสิพะยะค่ะ
สมิงเลือดฟ้า น้องของท่านฆ่าพ่อเรา เราต้องการจะแก้แค้น ในเมื่อเราเสียท่าท่านแล้ว อย่ามัวช้าอยู่เลย จะเก็บไว้ทำไมล่ะ ตัดหัวเราเลย
โอหังยิ่งนัก
เสียดายนะ
ล่อหน้า
ถ้าหากฝีมือของเจ้า เก่งได้สักครึ่งหนึ่งของคำที่เจ้าว่ามาแล้วแล้วก็ เจ้าก็คงจะทำสำเร็จไปแล้ว แต่เอาเถิด
ไม่น่าอยู่เลย
ถ้าหากเจ้าตายตอนนี้ ก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้ว ทหาร
พระยาฟาบาท
มึงจงไปปิดป้ายหมายประกาศ ทั่วไปทั้งสิบสองบรรณา
ว่า
อีกเจ็ดวันกูสมิงพ่อมอน จะทำการประหารชีวิตไอ้แก้วฟ้า โดยการเชือดเนื้อทีละชิ้นทั้งเป็นคราวนี้
สิ่งข้อมอน
มึงได้ตายสมใจมึงแน่
สมิงข้อมอน
ฝากไว้ก่อนนะมึง กูจะจับมึงขังไว้ในส้วมสังกะสี ให้มึงสะเทือนตาย
ต้องนั่งรันทด อดสู้ถูกพวกศัตรู มันหมิ่น องค์แก้วฟ้า คงต้องสิ้น ต้องถูกมันหมิ่น ที่หน้า คงไม่ ได้กลับ ไปนอนที่ห้อง ต้องมาตาย วัดคลองเสมียนตา
โอ้ย ไม่ต้องตายที่ห้องด้วย ปกติเคยนอนเหรอมึงอะห้องมึงอะ ไม่กลับเหรอ
เฮ้ย นำตัวมันไป
ไป
คุมขังมันไว้ด้วย
ปล่อยกู
เล่นดีจังเลยพวกมึงอะเล่นซะแม่หลับไปแล้วคนนึง เล่นกันจัง
ติดตามชมกันต่อไป
รถทะเบียนครับบชนะครับสองหนึ่งเก้าสี่นนทบุรีช่วงอยากชน
ติดตามชม